อันนี้ก็สถานีรถไฟจุกเสม็ดที่เดิม เวลาอันนี้ตอนเช้า แต่ละเดินรถอันนี้ มาดูของสิ อันนี้ได้ยินว่าส่งมอบงานให้ การรถไฟเสร็จแล้ว ชอบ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  อันนี้ทางเดินเข้าห้องน้ำสถานีรถไฟจุกเสม็ด ในห้องพนักงานยังไม่มีของเลย อันนี้ เอาจริงๆผมไม่ทำงานนะแต่ว่า คือ อยากจะ ให้เรียนรู้เป็นวิทยาทานไว้ว่า อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่เปิดเดินรถสักทีเพราะว่า อันนี้ดูจากคราบแล้วเห็นไหมมัน เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย อันนี้เป็นสถานีจุกเสม็ด ที่เดิมเพิ่มเติมคืออีกเวลาหนึ่งตอนเช้า เดี๋ยว อันนี้มีไฟสัญ ระบบอนัสัญญานี้มีการใช้งานนะเนี่ย คือมีการเปิดไว้แต่ว่า คิดว่าน่าจะคุมจากตาหลวงเสียมากกว่า เดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างกันนะ พื้นปูนชานชาลาเป็นพื้นปูนที่โอเคค่อนข้างที่จะดีในตัวทีเดียว ไม่ขอติแล้วกันอันนี้รีวิว รางเป็น อันนี้ยี่ห้อรางก็น่าจะเป็นอะไรอะ HBI เหรอ HBIS 2019 ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเทิร์น นี่เป็น เส้นทาง หมอนไหมหมอนเป็นของ อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรบอกเลย 2016 รู้แค่ว่าผลิตปี 2016 มีเลขบอกขนาด เส้นทาง ส่วนทางข้างหน้ามันเป็น เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นคันดิน เป็นหินอัด มีหลักฐานสถานีจุกเสม็ด เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นผ้าใบเลยแต่ว่า อันนี้ไม่ทราบว่าผ้าใบหายไปไหนหมายถึงว่าไม่รู้จริงๆนะว่าผ้าใบหายไปไหน มีรถต๊อกด้วย เราจะเดินแค่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ เดี๋ยวพาเดินจากต้นย่านไปถึงปลายย่าน คือย่านมันเล็กมากจริงๆอ่ะคือสำหรับผมนะถือว่าเล็กมาก แบบ รถเลี้ยวสายใต้นี่คือจอดไม่ได้อ่ะ จอดได้แต่ถอยกลับ จอดได้แต่ สับเปลี่ยนหัวไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเรานับก้าวนะเดี๋ยวนับก้าวกันแล้วกัน อยู่รถต๊อก <laughs> สีขาว อันนี้จะเป็นหมุดสีแดงซึ่งเป็นถ้าเลยตรงนี้ถือว่ารถจักรยังไม่สามารถจอดได้ ซึ่ง จะนับจากหมุดสีแดงแล้วกัน อุ้ยมีไม้กั้นด้วย <laughs> ขอไป อู้เป็น100 ปอนด์นี่ว่า ใช่นี่100 ปอนด์ นี่เป็นเนี่ยมีหลักฐานว่าเป็น100 ปอนด์ ไม่รู้เห็นป่ะนะแต่ถ่ายไว้ก่อน เอ้ยแต่คนที่ถ้าเกิดสงสัยว่า คานกั้นรถไฟเป็นยังไง ตัวเนี้ย บางมากๆบางมากๆ ขอเล่นๆก็ได้ เป็นเหล็กที่บางนะสำหรับผมถือว่าบาง แต่ก็หนาอยู่นิดนึงนะ อันนี้เราเดินจากหัวย่านไปท้ายย่าน เดี๋ยวผมจะนับก้าวนะ ประมาณเท่าไหร่วะ เอ๊ะคุณลืมว่า นับได้แต่ลืมไปละ นับคร่าวๆได้ประมาณ229ประมาณนั้น ประมาณนะไม่แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูท้ายย่านดีกว่า มีท้ายย่านด้วยนะ ไปดูประแจด้วย เป็นประแจใหม่ปะ อันนี้หมอนใหญ่ละ เป็นหมอน ไปกันรางซึ่ง ถ้าดูจากตัวรางเรา ไม่ได้วิ่ง คือไม่ใช่ไม่ได้วิ่งคือเหมือนไม่มีรถวิ่งเลยแหละ น่าจะมีพวกรบนวิ่งอยู่บ้างแต่ว่า ไม่น่าจะบ่อย มาปีละครั้งเหมือนพวกแบบ อันนี้เป็นโอ้มีเนมเพจด้วย อันนี้เป็นของอิตาเลียนไทย เดี๋ยว แสงไม่พอ มีตาของอิตาเลียนไทย นะของอิตาเลียนไทย อันนี้มีตาของอิตาเลียนไทยด้วยใช่ปะวะเอ้ยน่าจะใช่แหละอิตาเลียนไทย ประแจเป็นประแจไฟฟ้า ของยี่ห้ออะไรวะ เนี่ย มียี่ห้อด้วย ยี่ห้อกล่องหรือว่ายี่ห้อประแจไม่รู้ ประแจประแจ นี่ปีอันนี้ครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้เห็นนะ แต่มาครั้งนี้เห็น ใหม่ๆ เป็นประแจที่ใหม่มาก อันนี้ เหมือนชื่อทางหลีกปะ ชื่อเป็น W 112 112 ก็ เลขนี้ไม่ควรพูดกับนักการเมืองเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้เป็น สายยาน น่าจะเป็นประแจไฟฟ้าที่ สั่งการจากพุทธหลวงวะ เพราะว่า เหมือนว่าที่นี่จะไม่มีห้องประแจ ตอนนี้เป็นทายาทละ แบบเป็นที่จุดที่แบบไป สับเปลี่ยนหัวรถจักร จริงๆน่าให้เปิดเดินรถนะ แต่ว่า ไม่รู้ทำไมถึงไม่เปิดเดินรถสักที ตรงนี้เขาบอกว่าเคยมีรางรถไฟวิ่งมาถึงแล้ว แต่ว่า รื้อทิ้งไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นย่านขนสินค้า ไอ้คันปูตรงนี้จะเป็นย่านขนสินค้าเลย เป็นย่านแบบพวกคอนเทนเนอร์โหลดคอนเทนเนอร์ประมาณนั้น แต่ทีนี้ผมไม่เห็นว่า เพราะว่ามาไม่ทัน มาก็คือเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว เป็นแบบเนี้ย ส่วนตรงนี้เป็น รางตัน แท่งรางตัน ที่ มี มันเป็นไม้หมอนเก่า กับ ฟองน้ำ ใช่นี่ฟองน้ำ มีฟองน้ำ ถ้าใครไม่เห็นนะต้อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาทางไหนให้มันเห็นวะ โอเค ตรงเนี้ยมันจะเป็นฟองน้ำ ตรงช่วงแนว โค้งเนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำ ส่วนข้างในจะเป็น ไม้เหมือนไม้หมอนเก่า แล้วก็ สุดทาง ตัดตรงนี้ เห็นไหม ว่าแต่ตอนนี้คือ หมดละ ก็คือ สุด เหยียบอยู่ที่สุดเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ก็คือ เรามาถึงปลายทางแล้ว ไม่มีไปต่อกว่านี้ครับ ถ้าไปไกลกว่านี้คือลงทะเลแล้ว ตรงนี้จะเป็น ตรงไปจะเป็นเรือจากอินระเบียด ซึ่งไม่ เราไม่ได้รีวิว เพราะว่ามาไม่ทัน ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ละ ส่วนเส้นทางนี้ก็ หมดแค่นี้แหละ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ มีการคุมเก้าอี้ไว้ ซึ่ง อนาคตน่าจะเปิดเพราะว่าปีก่อนคือยังไม่มีระบบประแจ แล้วก็ อาณัติสัญญาณเพิ่งติดตั้ง ซึ่งน่าจะค่อยๆกันทำไป เขาไม่น่าจะรีบ แต่ ถ้าไม่รีบอ่ะ กลัวรางรถไฟจะผุอะดิ เพราะรางรถไฟถ้ามันไม่ได้ใช้งานมันจะมีปัญหามากกว่า ถ้าใช้งานบ่อยๆโอ้ยสบายใช้ไปเถอะ ถ้าไม่ได้ใช้งานมีปัญหาแน่ๆ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำละเพราะว่า ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคือ นี่คือรีวิวทั้งย่านสถานีละ เอ้ยไม่ใช่ย่านเขตสถานีแล้วก็ทางหลีก ตรงนู้นทำไมถึงไม่รีวิวเพราะว่าตรงนู้นเป็น ทางเข้าอู่ของทัพเรือซึ่งมีไม้กั้นซึ่งไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่เพราะมัน เข้าเขตทหารเรือมันไม่อยากเท่าไหร่ คือก็เข้าได้แหละแต่ว่าไม่อยากเข้าดีกว่า อันนี้เป็น โอ้ โคตรมายาลาบ มายาลาบแบบโคตรสูงเฮ้ยไม่ใช่โคตรสูงนี่ โคตรใหญ่เลย ตรงนี้ก็หมดแล้วล่ะ นี่เป็นย่านสถานี จุกเสม็ด โอเคจบคลิปละบาย
ตรงนี้เป็นสถานีอุตภเปาซึ่งไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเขาปิดถนนไม่ให้เข้า โอเคเพราะฉะนั้นแล้วรีวิวไม่ได้